ยืนตรงพึ่งอาการปวดขาก็ก็น้อยลง น้อยลงแล้วก็แบบตัวยืดได้ได้เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะได้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
นะเพราะว่ากินเพิ่งเจ็ดแปดวันเนาะก็รู้สึกว่าเออมันมัน มันน่าจะเราก็เห็นแต่คลิปคนอื่นอ่ะ เออเราก็เห็นผลแล้วก็รู้สึกแบบคือประทับใจเหมือนกันไว้ปกติคนคือเดินแกก็จะเดินอย่างนี้เนาะ
อืม
พอแบบมันตึงๆแกปวดอ่ะมันก็จะเดินอย่างเงี้ยเหมือนคนแบบคนแก่มากอยู่แล้วเนาะแต่ก็จะเดินอย่างงี้พอ
อืม อ๋อ
ให้ลองกินเนี่ยแหละไอตัว ยูโปรเฟกกับยูนิออยนะ กินได้ประมาณเจ็ดแปดวันที่ให้กินคู่ก็คือตามที่คุณวีแนะนำก็คือว่า เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะก็เป็นเป็นสี่เม็ดนะอย่างละอย่างละหนึ่งแล้วก็พอเจ็ดแปดวันเนี่ย ไปรับมาบ้านมามาบ้านเนี่ย ที่บ้านตอนนั้นอยู่กับพี่สาวนะแล้วก็พอเห็นแกยืนแบบคือเริ่มตรงอ่ะแต่ก็ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะน่าจะสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่แกไม่ก้มแล้วไงแล้วก็เออ
อืม
ก็เลยถามแกว่าแกแกมีอาการแกบอกดีขึ้นแล้วก็ มันไม่ค่อยตึง นะคะแล้วแกก็เริ่มแบบยืนตรงใช่ยืนตรงพึ่งอาการปวดขาก็ก็น้อยลง
อืมตรงขาอะเหรอ
น้อยลงแล้วก็แบบตัวยืดได้ได้เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะได้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะนะเพราะว่ากินเพิ่งเจ็ดแปดวันเนาะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเออมันมัน มันน่าจะเราก็เห็นแต่คลิปคนอื่นอ่ะ เออเราก็เห็นผลแล้วก็รู้สึกแบบคือประทับใจเหมือนกันไว้
อืมพี่พี่สุพี่สุหมายถึงซื้อให้แม่กินเหรอแล้วยังไงนะ
อ่าพอดีแม่เนี่ยเขาจะเคยเป็นกระดูกทับเส้น กระดูกทับเส้นแล้วก็นานแล้วล่ะแล้วก็ไปนวด ตอนตอนแรกเป็นครั้งแรกคือแบบพอดังก๊อบเนี่ยคือเดินไม่ได้เลยปวดมากเลยก็เลยพาแม่ไปต่างจังหวัดแต่คนต่างจังหวัดเขาก็จะนิยมบอกคือไม่รู้เนาะพาไปนวดไปอะไรเงี้ยแต่ก็ดีขึ้นแกก็เริ่มเดินได้ พอเดินได้แล้วก็หายไปสักสักพักมันเริ่มมันเริ่มมีอาการขึ้นมาขึ้นมาอีก
อืม
ขึ้นมาอีกก็คือแบบขามันก็คือปวดเอวเนาะปวดเอวมันก็จะชาลงลงขา
อ๋อ
ชาลงขาแล้วก็น่องตึง แต่ยังไม่ถึงกับปลายเท้านะแต่ว่ามันจะชาแล้วน่องตึงแล้วทำให้แบบปกติคนคือเดินแกก็จะเดินอย่างนี้เนาะ พอแบบมันตึงๆแกปวดอ่ะมันก็จะเดินอย่างเงี้ยเหมือนคนแบบคนแก่มากอยู่แล้วเนาะแต่ก็จะเดินอย่างงี้พอ
อืม อ๋อ
ให้ลองกินเนี่ยแหละไอตัว ยูโปรเฟกกับยูนิออยนะ กินได้ประมาณเจ็ดแปดวันที่ให้กินคู่ก็คือตามที่คุณวีแนะนำก็คือว่า เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะก็เป็นเป็นสี่เม็ดนะอย่างละอย่างละหนึ่งแล้วก็พอเจ็ดแปดวันเนี่ย ไปรับมาบ้านมามาบ้านเนี่ย ที่บ้านตอนนั้นอยู่กับพี่สาวนะแล้วก็พอเห็นแกยืนแบบคือเริ่มตรงอ่ะแต่ก็ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะน่าจะสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่แกไม่ก้มแล้วไงแล้วก็เออ
อืม
ก็เลยถามแกว่าแกแกมีอาการแกบอกดีขึ้นแล้วก็ มันไม่ค่อยตึง นะคะแล้วแกก็เริ่มแบบยืนตรงใช่ยืนตรงพึ่งอาการปวดขาก็ก็น้อยลง
อืมตรงขาเหรอ
น้อยลงแล้วก็แบบตัวยืดได้ได้เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะได้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะนะเพราะว่ากินเพิ่งเจ็ดแปดวันเนาะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเออมันมัน มันน่าจะเราก็เห็นแต่คลิปคนอื่นอ่ะ เออเราก็เห็นผลแล้วก็รู้สึกแบบคือประทับใจเหมือนกันว่าไอ้ตัวสารสกัดเราเนี่ยมันมันดูแลตรงจุด
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่ที่เห็นกับตัวนะคะเห็นกับตัวแล้วก็แล้วก็มั่นใจมั่นใจว่า ในการที่ตัวเองตัดสินใจเข้ามาทำตรงนี้เนาะก็เลยอยากจะศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็จากเคสของเราอะไปไปไปแชร์ประมาณนี้ค่ะ
อืมคุณแม่พี่อายุเท่าไหร่เองน่ะ
เจ็ดสิบสาม
โอ
เจ็ด้สิบสามแล้วนะ
แต่กินยังไม่ถึงอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เออก็เห็นผลอยู่บางส่วนเนาะ
ยังยัง ค่ะ ใช่เห็นผลบางส่วนได้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะ อาการปวดคือน้อยลงคือไม่ไม่ไม่ชาแล้วก็เห็นแกแบบคือปกติแกก็ชอบทำงานบ้านอยู่แล้วเนาะแต่เห็นแกแบบก็ชอบก้มคือมันโอ้ทรมานคนแก่ พอเห็นแกเมื่อเช้านี้ลงมาเอ้ยแกเริ่มแบบคือยืดหลังได้ตรงเดินเดินได้แบบเกือบปกติอะแต่ยังไม่เต็มร้อย
อืม
ค่ะคือก็อืมก็โอเคก็ดี
อืมก็โอเคเนาะ อืมได้ครับพี่สุ ไงขอให้คุณแม่หายไวๆอือฮึ
ขอบคุณค่ะ